เฮ้ย เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย เป็นไง กินข้าวในสตู
อร่อย
สุดยอด เปิดแอร์ สบายใจ ฟินก็มาร่วมแจมด้วย
ฟินทำอะไรเนี่ย
อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ กันด้วยนะคะ ในวันนี้เรานะคะก็มาอยู่กันในช่อง
พี่น้องสอง G
วู้
ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวสตูที่เพิ่งเปิดใหม่ เราสร้างเองเลยนะ
อะไรเรานะคะก็จะมารีวิว studio ในบ้านของเรานะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปชมกันเลยค่ะเรา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้างในเข้าไปในสตูใช่ไหม อันนี้ก็จะมีของเล่นต่างๆ นี่ไง เพจ My Mini Studio Grace and Green นะคะ ก็จะมีขีดเส้นอย่างนี้พอเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าไปในสตูแล้ว ก็จะเป็นเตียงนะคะ แบบเหมือนแบบอัดคลิปบนนี้เนาะ แล้วก็มีพัดลมนะคะ เผื่อไม่ได้แบบเปิดแอร์ แต่วันนี้เราเปิดแอร์เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของแต่เรามากินข้าวในสตู
เปิดแอร์อาทิตย์ละครั้ง
โอเค ต่อไปนี้เราจะเรียกตรงนี้ว่ามินิสตูหรือว่าจะเรียกว่า studio ก็ได้ตรงนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือไม่ได้สตู
ไม่ มันเป็น studio ของเรานี่แหละ ก็นี่ไง ที่วางของ แล้วก็แหมะแหมะแหมะ
แบบ
<laughs> ก็จะเป็นพวกวางน้ำบ้างวางของต่างๆบ้าง แล้วก็มีหมาเป็นส่วนประกอบ แล้วก็มีที่วาง iPad กับโทรศัพท์ เอามาวางตรงนี้
อันนี้ไม่เกี่ยว
ก็จะวาง iPad วางที่ตั้งอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ที่เช็ดพื้นเผื่อฟินมัน
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้วาง iPad ตรงนี้เอาไว้ แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้นะคะ เสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จ iPad เลย แล้วก็วันนี้ก็จะมีฮัลโหลตุ๊กตาเนี่ย แล้วก็นอนก็ได้ นอน เฮ้ยสบายใจ เฮ้ย นอนอย่างเงี้ยแล้วแบบอัดคลิปเฮ้ยเฟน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 
อยากกินข้าวนะ
เป็นยังไงการรีวิวของเรา และยังมีข้างนอกอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนะคะ
นี่คือห้องน้ำนะ
ใช่ห้องน้ำเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกว่าจะเป็นยังไง ข้างนอกนะคะก็จะมีป้าย My Mini Studio Grace and Green นะคะทุกคน ก็จะมีป้ายแบบ คือหมาเนี่ยปกติก็จะอยู่ในห้องใช่ไหมก็แบบเปิดประตูระวังหมาด้วยนะค่อยๆเปิดประตูเผื่อแบบหมาอยู่ข้างนอกกรงหรือหมาอยู่ข้างในกรงจะได้รู้ โอเค ถ้าเปิดประตูเข้าไปก็วิแอร์เย็นเฉียบ นี่ก็จะเป็นกล่อง Bearbrick เยอะมากๆนะ อันนี้ป๊าป๊าซื้อมาแล้วก็ดูอันนี้เป็นปั้นหมานะคะ แล้วก็เดินเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ This is my studio
แบ่งให้น้องกิน
เปิดหน้าบ้าง ฮัลโหล นานๆทีนะคะ ก็เปิดหน้าทีนี่ก็ นานๆทีอยู่นะก็เปิดหน้าสักหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้เคยเปิดหน้าเลยเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการรีวิว studio เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย